เอาคุณด้วยอยู่ผมนะครับเกม GYLT นะครับ part ที่อะไรนะ part ที่ อะไรวะวันนึงดูแป๊บ part ที่8นะครับทุกคนนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เล่นไปกี่วันเองลืม part ได้ไงเนี่ยโอเคสวัสดีคนด้วยนะที่อยู่ผมนะครับกับเกม GYLT นะครับเป็น part ที่8แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราทำการไม่ใช่ดิถ้าไม่ได้ทำการเนี่ยเราต้องตามหาน้องเอมิลี่ให้เจอนะจากนั้นเราก็กลับไปที่กระเช้านะครับตามที่ตาแก่เขาบอกครับตาแก่คนนั้นนะตาแก่ที่เขาไม่ช่วยเรานะฮะอันนี้เป็น puzzle อะไรวะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวลองดูก่อนว่าต้องไปตรงไหนอุ้ยไม่มีบอกด้วยหรอไม่มีบอกอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอตัวสัตว์ประหลาดครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผม ไปจัดการรอบข้ามเอ้ยไม่ได้นี่หว่าทุกคน เราโดนทำลายไฟฉายไปแล้วครับรอบข้ามไม่ได้แล้วเนาะเออว่ะชิบหายแล้ว ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองกดอันนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อมันเป็นรางรถไฟ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องหักรางรถไฟกลับไปที่เดิมก่อนกลับไปทำไมทางนี้มันไปไม่ได้นะโอเคเฮ้ย หรือว่าเราต้องเอารางรถไฟอันนั้นมาทุกคนเออว่ะผมว่าผมไปเอารางรถไฟอันนั้นมาดีกว่า เฮ้ยแต่ว่า เรายังมีแก๊สอยู่นะแต่แก๊สก็น่าจะสามารถที่จะ อันนี้ได้ปะ ฮะไม่ใช่แก๊สดิมันเป็นไอ้นี่ถังดับเพลิง เอาละ stealth ได้ไหม stealth ไม่น่าจะได้นะผมขอกินนี้แป๊บ โดไปก่อนทีนึง
Finders keepers.
จากนั้นเราก็ลองไปข้างหลังครับได้ไหมไม่ได้วะทุกคน แช่มันได้อย่างเดียวปะน่าจะแช่แข็งได้อย่างเดียวเนาะ อุ้ยแต่ข้างบนนั้นกดยังไงอะ น่าจะขึ้นไปไม่ได้นะ เฮ้ยบันไดฝั่งหนึ่งก็มีบันไดฮะแต่ว่า มันจะเห็นบอกว่าวะ ไม่สนแล้วไปละ นะ เห็นนะก็ให้มันปล่อยพลังมานะทุกคน โอเคขึ้นมาด้านบนครับ ด้านบนนี้ ก็คือตู้แผงวงจร กด ไปทางด้านเอ้ยเดี๋ยว เราต้องหาต้นสายปลายเหตุ ตรงนี้ฮะ ต้นสายปลายเหตุคือตรงนี้ ปั๊บเราบิดมันนี่ไง ไม่ได้ว่ะทุกคนนี่ต้องบิดนี่ก่อนแล้วก็จากนั้นเราก็บิด นี่ได้ไหม บิดทางนี้ได้ไหมบิดตรงนี้ไม่ได้ครับ ทางนี้ก็บิดไม่ได้เนาะ ผมว่าผมต้องบิดตรงนี้ว่ะ กระแสไฟมันยังไม่มาถึง ดึงคืนมานี่วนมานี่ก่อน แล้วก็บิดนี้ขึ้นไปข้างบนฮะ บิดได้ป่าวะอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะมันเชื่อม ยังไงวะเนี่ย ประมาณไว้ก่อน มันต้องทำให้ไฟข้างล่างติดก่อนไหมทุกคน ว่ะ ลองดูนี้ลองดูนี้ กระแสไฟเชื่อมมาจากข้างบนฮะ อันนี้เปิดแล้ว ไม่ได้ครับ ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวนะคิดแป๊บ โอเคมา ตรงนี้ ไม่ได้ว่ะทุกคน เอาวนมานี่ เอาวนมา ไม่ได้ตรงนี้มันเชื่อมไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ตึงอยู่นะแป๊บนึงนะ จริงๆมันก็ไม่ตึงมากหรอกแต่ทำให้มันงงเองอะ <laughs> เอาเป็น เชื่อมทางด้านตรงนี้ไหม ต่อไฟมานี่ ปั๊บเข้านี่ครับ ไม่ได้ว่ะกระแสไฟมันไปไม่ถึง เปลี่ยนไหม เปลี่ยนมานี่ เปลี่ยนตรงนี้ นั่นไงเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ นะ คือ มั่วนะครับ <laughs> มั่วปุ๊บเอาได้เฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคอันนี้ปุ่มนี้กดได้เนาะเรารถไฟลงมาข้างล่างครับ โอ้อย่างชิวอ่ะ โคตรง่ายเอ้ยเดี๋ยวนกกระแตแต้แวดมาว่ะทุกคน กระแตแต้แวดมาละ เอาเว้ยข้างล่างนั้นเอ้ยเดี๋ยวข้างบนนั้นขึ้นได้แต่ว่า ไปไม่ได้นี่หว่าต้องเอารถไฟไปกระแทกอันนั้นก่อนปะ เออใช่เอาลงสิหนูโอเค เห็นเปล่าวะนะไม่เห็นเนาะ ถ้าเห็นนี่จบเลยนะ จบจริง จบจริงจบจังกระมังแตกโป๊ะ มาถอย ไปเข็นไปเข็นไปครับเข็นไป ข้างหลังนี่อย่าหันมานะหันมานี่จบเลยนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ติดละติดละ เออ กดลง หมุน เห็นปะ เห็นไหม ไม่เห็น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  เออ แป๊บนึง ให้มันเดินไปก่อน มาลุยต่อครับ ต้องรอเฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องไปกดที่เดิมเว้ยทุกคนแต่ว่ารอให้กระแตแต้แวดมันกลับมาที่เดิมเดินกลับมา จากนั้นเราก็ต้องทำลายตรงนี้แล้วเพื่อที่จะขึ้นบันไดไปนะฮะอ้าวไปไอ้หนุ่ม เหมือนเราจะสู้มันไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีไอ้เนี่ยอะไรนะ ไม่มีไฟฉายอันทรงพลังแล้วไฟฉายจีนอะเราไม่มีละ อย่าเพิ่งกลับมานะโอเคกลับมาละ ไอ้ตัวนั้นก็ไม่เห็นนะคือเขา อยู่ในภวังค์ หันไปด้านนู้นอยู่ในภวังค์ ถึงเวลาแล้ว ปึ๊บเราก็ไปเลยนะไปพร้อมนกกระแตแต้แวด เอ้ยจังหวะนี้ รอก่อนรอก่อนตรงนี้มันมีแสงไฟรอก่อน โคตรชิว กดอันนี้ก่อนนะทุกคน นะเมื่อกี้ก็น่าจะเตรียมไว้เลยเนาะว่ะเราไม่ได้วางแผนให้เรียบร้อยนะเมื่อกี้ถ้าเราเตรียมไว้เลยคือจบแล้วเนี่ย นะ แบบ smooth อะ ไม่เห็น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  เรียบร้อยครับจบแล้วเกมเด็กชิว ชิวจัดจัดเกมเด็กทุกคนมาลุย ไหลไหมไหล ไหล cutscene ด้วย เอาเฮ้ยโอ้โหกระแทก
I did it!
พังซะแล้ว ทำได้แล้ว ทำได้แล้วก็ไป ทำได้แล้วก็ไปเห็นเหรอ เห็นไหม เห็นว่ะไม่แดงไม่แดงสงสัยเฉย ไม่แดงครับ ถ้าไม่แดงก็ทางสะดวก สวย มาข้างบนนี้ ตอนนี้เมาส์ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ดีแล้วนะทุกคนคลิกขวานี่คือไม่ติดละต้องมาซื้อใหม่ละ เสียเงินอีกแล้ววันนี้ เรียบร้อย นะเมาส์เริ่มไม่ดีเริ่มกดไม่ติด <laughs> รถไฟอีกแล้วเหรออ๋อเอาออกมาเพื่อที่จะเข้าไปข้างในฮะ ติดไหม โอเค อุ้ยเริ่มเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคน อุ้ย ฉีดเลย ไม่มีอะไรครับนะไม่ต้องตกใจเกมเด็ก แล้วอะไรหล่นรถหล่นลงมาระเบิดตูมเรียบร้อยแล้วบ้านทำไมมันติดข้างบนมัน <laughs> เดี๋ยวนั้นนี่มันทำอะไรอ่ะ อุ้ยน้องน้องเดิน cutscene ครับ ตาแก่มาไหมตาแก่ลงมาไม่ได้นี่หว่า
There she is!
เฮ้ย
I'm almost there.
ใกล้แล้วนะไงเอมิลี่ เอมิลี่เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปหาพูดผิด มา
Emily, I thought you were sad because you missed your old friends.
เอมิลี่ เสียใจเพราะ ไม่เจอเพื่อนเก่าใช่ไหมล่ะ มา น้องเอมิลี่ อย่าเสียใจร่ำไห้ไปเลย นะ พี่กำลังจะไปช่วย
Emily, were you really suffering that much?
เธอทรมานขนาดนั้นเลยเหรอ
Is that the reason you ended up here?
นั่นมันคือเหตุผลที่มาที่นี่งั้นเหรอ โอเคอันนี้เป็นห้องข้างล่างเหรอวะเนี่ย เหมือนมันก็ยังเป็นโรงเรียนอยู่นะทุกคนดูทรงละ แต่มันคือโรงงานทอมไม่ใช่โรงเรียนดีเนาะมันเป็นโรงงานทอมเนาะ เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ อย่าบอกนะว่าต้องฉีด ให้มันแข็งปะ ชิลเกมเด็กอีกแล้ว มีอะไรยากกว่านี้ไหมเนี่ย เอ้ยหยุดพอดีครับ แก๊สรีบ cooldown เร็วหน่อย ฉี่ไปที่ต้นไฟนะต้นไฟต้นสายปลายเหตุ อันนี้เป็นห้องอะไรวะเนี่ย เป็นห้องเชื่อมเหรอห้องไม่ใช่ห้องเชื่อมเนี่ยห้องโรงงานเหรอ ข้างบนมีไม้ กระป๋องนี้น่าจะต้องใช้นะเก็บไว้แล้วกัน อันนี้เป็นปลั๊กอะไรอ่ะ
You can trust me.
แป๊บนึงนะทุกคน เข้ามาในห้อง ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคแล้วกดปุ่มเลยแล้วกันนะ เริ่ม เอาสะพานไม้ลงมา แล้วก็เดินข้ามได้แล้ว แล้วฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นคือ
Come here.
เฮ้ย มันมาอีกแล้วเหรอไอตัวขายตัว ทุกคน แต่ก่อนอื่นเลย ปาก่อนแล้วกัน ให้มันจบๆ
Yes!
หุยมันมานะได้ยินเสียงปะทุกคน มันคือเสียงของตัวหายตัวครับ มาเหรอวะ ใช่ปะ ต้องโดดลงไหมลงโอเคหุยตรงนี้ง่าย ว่ะ
They never made fun of Emily.
หุย
But I didn't do anything to stop it.
ได้ยินเสียงไหมทุก คน
I looked for her every day after she disappeared.
ฉันได้ทำการตามหาเธอทุกวันหลังจากที่เธอหายตัวไป
I should have helped her before that.
แต่ฉันควร ที่จะช่วยเธอก่อนที่มันจะ เกิดขึ้น
I need to find her.
ฉันจะตามหาเธอให้เจอจากนั้นฉันก็จะบอกเธอว่าฉันขอโทษ
Tell her I'm sorry.
เป็นการรู้สึกผิด นะ sorry โอเค ปะ ผมว่ารอบนี้น่าจะ สู้กับไอตัวหายตัวปะ นะเสร็จแล้วค่อยไปขอโทษเอมิลี่นะซารี่นะ เราอาจจะลืมไงลืมเพื่อนไปบางทีเพราะเราเองก็เป็นเด็ก ถูกไหม บางทีเราอาจจะเจออะไรที่มันสนุกๆเราก็ลืมเพื่อนไปลืมคิดไปว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไงนะไม่ต้องเครียดนะซารี่นะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ เว้ย แล้วอะไรอ่ะ อุ้ยผมว่าผมสู้ไอ้ตัวหายตัวแน่เลยอ่ะ สู้ยังไง อันนี้เรากดนี้ก่อนแล้วกัน
Nothing.
มันไม่ทำงาน
Nothing.
Nothing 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 ไหวติง
Nothing.
ไม่ได้เลยครับ วิต้องไปทำแผงวงจรก่อนเหรอทุกคน ไอ้เหี้ยเหรอ ระดับนี้โอ้โหกี่อันวะเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะแป๊บหนึ่ง ถามว่าคณามือไหมไม่ครับ นะ คุณจะเอาเกมเด็กมาสักกี่เกมผมก็ ยังไหวอยู่ ยังคงไหวอยู่เสมอ แต่ว่านี่ทำไงวะเนี่ย <laughs> แล้วทำการไหลกระแสไฟฟ้ามันไปเรื่อยๆเนาะ ทำไงวะเนี่ย แล้วเด้งเด้งตรงนี้มาครับ ไหลมาไหลมาเอ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ เริ่มเป็นไหม เริ่มเห็นไหม เห็นสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ทุกคนเห็นใช่ไหม รอแป๊บ อันนี้ ไหลมานี่ ไหลมาข้างล่างโอเค ไหลล่างเสร็จปุ๊บ ไหลนี่ ไหลนี่เชื่อมมานี่ โอ้โห โอ้โหอย่างชิว ระดับกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวดีเอง จังหวะนี้ เดี๋ยวเอาไฟติดแล้วโอเค อันนี้เป็นอะไรอะ
Nothing.
nothing อีกแล้วโอเคไม่ได้ครับ nothing อันนี้ได้แล้วเนาะ หมุนก่อนเลยแล้วกันไม่รู้คืออะไร ทำการเปิดไฟครับ โรงงานเปิดประตูแล้ว แล้วเราเปิดประตูเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อรถไฟ ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าเข็นมาก่อนแล้วกันเนาะ หุย เสียงอะไรอ่ะทุกคน มันตัวใหญ่กันนะ มันจะตัวใหญ่อีกแล้วปะ ฉีดไปก่อนแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกมานะควันน้องควัน อุดรูไปอุ้ย มาจนได้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยตายเฮ้ย เฮ้ยบั๊กเหรอ ซาลี่โอ้เกือบตายชิบหาย โอ้โหเฮ้ย โหมันอัดกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโหยากนะเนี่ยอันนี้ยากนะเนี่ย อะไรวะ ขึงไว้ก่อนขึงไว้ เอาให้หมดเอาให้หมด ปิดอันนี้ก่อนแล้วกันปิดไปเยอะปิดไปเยอะ โอเค มาอีกแล้ว ปิดปิดปิด ไปไป โหเกือบตายครับเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่ามันไม่เร็วอ่ะทุกคน ต้องเร็วกว่านี้ไหม จริงๆแล้วต้องเร็วกว่านี้ไหม เติมเลือดก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายอีก อ๋อยก เป็นการยกครับทุกคน แต่ว่ายกอะไรอ่ะนั่นนะยกอะไรอ่ะ ยกอะไรเอ่ย อ๋อแล้วปีนหรือเปล่าวะ ไม่ดิเราต้องยกขึ้นมาข้างบนป่ะ เอ้ยเออว่ะ เดี๋ยวลองก่อนเอามันลงมา มันมีรอยรถไฟฮะเราก็ต้อง เอามันขึ้นโอเค good สวยน้อง สวยเลย ชิล มาขึ้นมาข้างบนแล้ว เก็บอันนี้ ก็ดี
This will come in handy.
สวย นะเพราะจะตายอยู่แล้วเนี่ย ตายแหล่ไม่ตายอุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยมันเป็นน้ำ นึกถึง Inside ไหม
Emily,
ท่อเนี่ย
I won't let you suffer anymore.
โอเค
Almost there, Emily.
ใกล้ แล้ว
Just wait for me.
รอแป๊บหนึ่งนะเอมิลี่ โอเค ไปทางนี้ต่อ แต่น้องอุ้ย ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ
You there?
Are you there? You there? อุ้ยตรงมีไฟ
Let me help.
เดี๋ยวขอดับไฟแป๊บอย่าเพิ่งหลอกอย่าเพิ่งหลอกก่อน
Are you there?
อุ้ยอย่าหันมา อย่าหันมานะ อุ้ยไฟจะติดปะเนี่ย
Hi. Come here.
อุ้ยตรงนี้ก็มีครับทุกคน หลบมุมนี้น่า จะไม่เห็นปะ
You can trust me.
หันไปด้านไหน ตรงนี้หันปะ
Love you.
หันไหมไม่หันเหรอ
Are you
ชิปแล้วอุ้ยน่ากลัวว่ะ หรือต้องแช่มันวะ
Come here.
เพราะต้องแช่แล้วเนี้ย ต้องแช่แล้วต้องแช่แล้ว ต้องแช่แล้วไปแช่แล้วไปแช่แล้วไป อุ้ย ยังมีไฟอยู่เหรอ สวย อุ้ย โอ้ยตัวใหญ่ โอ้โหไททัน60 เมตร ยังไง โอ้โหแล้วโอ้โหเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยพังหมดชิบหายไม่มีอะไรเล่นแล้ว
I was so close.
<laughs> อาวุธไม่มีแล้ว
Ugh. I'll just
Holy shit
find another way.
มันใกล้แล้วแท้ๆเลยเมื่อกี้ โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย ไม่มีอาวุธแล้วครับทุกคน ทำอะไรไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้วเหลือแต่มือเปล่าแล้วซอรี่ทำไงดีเชิงมวยไหม ต่อยไหม หรือไง โอ้วีก็แต่แวด วีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
I'll take this.
ว้าไปที่อื่นได้ไหมอย่าหันมานะวิ ทำอะไรอะ ยกเท้าขึ้นมาทำไม
You can trust me.
วิ เดี๋ยวไอตัวผีหุ่นยังอยู่อีกเหรอ วิอย่าพึ่งหันมาอยู่ว่ะหันไปแล้วหันไปแล้วอุ้ยแล้วเดินด้วยนะ
Let me help.
แล้วหันมาโอเค ผมว่าหัน ผมว่าหัน เกือบ โอเค เดินหันหลังด้วยนะ
Hi.
อุ้ยยังหันคออยู่ว่ะเกือบละ ไป กระแตเต้ไปตัวนี้ไม่น่าจะหันมานะ อันนี้ไปไหนอ่ะ ขอไปทางนี้แป๊บนึงได้ไหม เอ้ย ตรงนี้น่าจะ
Come
มีว่ะ
here.
เหมือนเป็นทางลัดเหรอไม่ใช่นี่เป็นทางอ้อมปะเนี่ย มันจะไปยังไงวะเนี่ย อุ้ย เอาเว้ยมาเว้ย เราต้องดู pattern ดู pattern ผีตัวนี้ฮะ เดินมาตรงนี้หนึ่งแต่คอไม่หักนะ คอไม่หักคอไม่หัก โอเค พ้น ผมว่าพ้น
Are you there?
เฮ้ยไม่พ้น อุ้ยแล้วมาเพียบ ชิปแล้วอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะไปด่วนไปด่วน เยอะมากเยอะมาก เยอะมากไปแล้วนะไปแล้วนะเอมิลี่ ถึงว่ะ ถึงตัวพอดี
Emily?
เอมิลี่ ขอร้องช่วยฉันด้วย
Please. Help me. Of course I will.
โอ้โหมันมาอีกแล้วไอตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่
Oh no.
วิ่งวิ่งเอมิลี่วิ่ง วิ่งละชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ อ๋อบังคับแบบนี้เลยเหรออุ้ยทำไมเป็นปากมันวะบังคับแบบเป็นปากมันถือว่าได้อยู่วิ่งด่วนเลยน้องวิ่งด่วนเฮ้ยมันมาเร็วมากมันกวาดลานเว้ยมันกวาดลานทุกคน อุ้ยเอมิลี่วิ่งวิ่งดีมากเลยนะตอนนี้เราโอ้โหแล้วจังหวะนี้มาครับแล้ววิ่งกันสองคนพี่น้องโอ้โหไอตัวใหญ่นี่ก็ทุบมั่วเลยนะ มองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วมือบังแล้วมือบังเฮ้ย เอาวะ เอาวะ เฮ้ยทำไมเป็นมุมมองของไอ้ตัวใหญ่วะเนี่ย ไปไป น้อง อย่าวิ่งแข่งกันทำไมเนี่ยอย่าวิ่งเบียดอย่าวิ่งเบียด อย่าวิ่งเบียด อย่าวิ่งเบียด มันมาแล้วดูหัวเออหยิบอะไรวะเนี่ย เหมือนว่าตัวมันใหญ่นะแล้วมันอยู่ในถ้ำนะทุกคน เออ เอาเว้ย เฮ้ยประตูนั่นไง ด่วนเลย ด่วนเลยมันอ้าปากหวอเลยว่ะ มา อุ้ยโอ้โหแล้วมือยาวสาวได้สาวเอาโอ้โหกอดเรียบร้อยคืนดีกันไหมเนี่ยคืนดีกันแล้วไปกันเถอะ มาไม่ได้อยู่ในรูไป แล้วเข้าไปได้ยังไงก่อนน่ะ สวยประตูวาร์ปของตาแก่นะครับเรียบร้อยเข้ามาแล้ว งานดีมาก cutscene อีกแล้ววิ วาร์ปมาเลยเหรอ
The cable car! Quick, Emily!
นั่นไงกระเช้า
There's no time!
ไม่มีเวลาแล้ว เข้า ไหม
When you arrived here, Sally, you left a door open,
เมื่อเธอมา ถึงที่นี่ซารี่เธอเปิดประตูทิ้งไว้
and only one can go back through it.
และจะมีแค่คนเดียวที่สามารถกลับไปได้
You know the rules, Sally.
เธอก็รู้กฎดีนี่ซารี่
No passenger can ride without a ticket.
ไม่มีตั๋ว ก็ไปไม่ได้
What?
อะไร
No! After all we've been through,
ผ่าน กันมาตั้งมากมายแต่มีคนเดียวที่ไปได้งั้น เหรอ
only one of us can leave?
ต้องมีคนหนึ่ง
Sally, you know why you're here.
เซอ รี่ เธอก็รู้นี่ทำไมเธอถึง อยู่ที่นี่
Give Emily a ticket.
ให้ตั๋วเอ มิลี่ซะ
Make things right.
ทำสิ่งที่ถูกต้อง
Hurry up.
Only one of us can use this ticket.
โอ้ชิป แล้วทุกคน
What do I do?
ชิปเลย อย่าบอกนะว่าเลือก
If I take the cable car, Emily has to stay here.
เลือกที่จะ ไป แล้วทิ้งเอ มิลี่ไว้
If I give Emily the ticket,
หรือเลือกเอาตั๋วให้เอมิลี่แล้วเราก็อยู่ที่ นี่
then I'll be
โอ้โห
trapped.
ผมว่านะ
If I take the cable car, Emily has to stay here.
คุณเข้าใจคำว่านี้ไหม ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหม ความรักคือการ ให้อะ
If I give Emily the ticket,
เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่คิดเยอะเลย ผม จะให้น้อง
then I'll be
รอด
trapped.
นะครับ เอมิลี่
What are you doing?
นี่เธอทำอะไรน่ะ
I'm sorry, Emily,
ฉัน เสียใจเอมิลี่ฉันขอโทษทุกๆอย่าง
for everything. I should have been there for you from the beginning.
ฉันควรที่ จะเป็นคนอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก
I left you alone.
ฉันปล่อยให้เธออยู่คนเดียว
I didn't even know what you were going through.
ฉัน ไม่รู้ด้วยว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง
When you went missing,
ตั้งแต่วันที่เธอหายตัวไป
I needed to find you because
ฉันตามหาเธอก็เพราะ ว่า
I couldn't forgive myself.
ฉันไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้
But I won't
และฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ
leave you alone here.
อยู่ที่นี่คนเดียว
No!
ไม่นะซารี่ อย่าทำแบบนี้ได้โปรด
I wish I'd been a better cousin.
ฉันอยากจะ เป็นพี่ที่ดีกว่านี้นะ
I love you.
ฉันรักเธอนะ โอ้โหแล้วมาเพียบเลย ตาแก่เขาก็ไม่ได้ไปนะเขานั่ง อ้าว ตาแก่ก็ไปเหรอ อ๋อ เรียบร้อย กลายเป็นว่าซารี่ก็ตก ติดไม่ได้ตกไงติดอยู่ใน นี่ไง ติดป้ายคนหายซารี่ คราฟแมน จบ ก็คือว่าซารี่ก็ติดอยู่ใน โลกแห่ง ฝันร้ายนั้นตลอดไปนะฮะ ก็เพราะว่าตั๋วมีแค่ใบเดียวเนาะ ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ คือจริงๆแล้วเราก็เลือกที่จะเอาตัวเองรอดก็ได้เนาะ แต่ว่า ไม่รู้ดิอาจจะคิดเร็วไปหน่อย แต่ว่า อยากให้น้องรอดเฉยๆอะ แบบอยากให้น้องรอดอะ น้องก็แบบว่าต้องการแค่ความรักอะเนาะ อยากต้องการเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่าเราปล่อยน้องไปแล้วจะโดนบูลลี่เหมือนเดิมเปล่าวะ อาจจะโดนบูลลี่เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าผมเลือกไปคนเดียวนี่จะเกิดอะไรขึ้นมะ เออว่ะอันนี้น่าคิด แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ให้เอมิลี่รู้ว่าอย่างน้อยก็ยังมีรักแท้หรือว่าเพื่อนแท้ที่จะให้เขาได้มีชีวิตไม่โดดเดี่ยว ว่าบางคนทุกคนบนโลกใบนี้อาจจะไม่ได้ ร้ายไป 100% และอาจจะไม่ได้ดีไป 100% นะก็ยังมีดีแล้วก็ไม่ดีปนกันไปนะครับนะ ในสังคมของเราก็เหมือนกันนะว่า มีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีเนาะอย่างนี้เราต้องใช้ประสบการณ์หรือว่าความไว้ใจความเชื่อใจในการคบคนนะทุกคนนะโอเค ก็จบไป1เกมนะครับสำหรับเกม GYLT นะก็ถือว่าไม่นานเนาะเล่นไม่นานแต่ว่าอัพคลิปนาน <laughs> กว่าจะได้อัพนานนะ โอเคไว้เจอกันใหม่เกมหน้าแล้วว่าจะเป็นเกมอะไรนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ยังติดตามกันจนจบนะฮะก็ช่วงนี้ก็ ถามว่าลงคลิปน้อยไหมลงคลิปน้อยจริงฮะห่างนานจริงนะครับก็พยายามที่จะ ลงคลิปเรื่อยๆเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับสำหรับเกม GYLT ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเกมน่าจะเป็นลิงก์อะไรก็ เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ